แม่น้ำหนึ่งไม่ทอดทิ้ง ครอบครัวของผู้เสียชีวิต เสียดวงใจ เหตุยิงกราดหนองบัวลำพูค่ะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าแม่ใบ้หวยเมืองไทยอย่างแม่น้ำหนึ่ง ได้ออกมาเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต โดยโพสต์ข้อความว่าด่านขุนทด หนองบัวลำพู หนูและทีมงานเตรียมกำลังเดินทางไปช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวผู้สูญเสียนะคะ อนุโมทนาบุญกับพวกแม่ๆด้วยค่ะ อีกทั้งแม่น้ำหนึ่งได้เล่าวินาทีว่าฝันถึงเด็กน้อยมายืนกอดขาเกิดเหตุสลดกราดยิงที่หนองบัวลำพูค่ะ โดยเธอก็โพสต์ระบุข้อความว่ากำลังเดินทางต่อไปที่หนองบัว เมื่อคืนแวะพักที่ขอนแก่น เพราะว่าน้ำท่วมชัยภูมิ รถเราตามอาจจะผ่านไม่ได้ เลยมีการแวะพักที่โรงแรมค่ะ ความเจ็บปวดจากข่าวการสูญเสียทั้งหมด สามสิบแปด ชีวิตเมื่อวาน ทำให้เราเก็บไปฝัน ในฝันมีเด็กๆมากอดขาและบอกว่า หนูเรียกแม่แต่แม่ไม่ได้ยิน แม่แกล้งหนู ตื่นมาน้ำตาเต็มหน้า รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่พ่อแม่และครอบครัวของผู้สูญเสียได้รับ วันนี้เราก็เลยทำหน้าที่ของเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งให้ดีที่สุด ขอบคุณน้ำใจของลูกเพจทุกคนนะคะ ขอให้ผู้เสียชีวิตทุกท่านไปสู่ภพภูมิที่ดี จากเพจพิรดาบุญนี้บารมีปู่ ขอร่วมไว้อาลัยให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต โดยการมอบเงินจำนวนหนึ่งไว้ให้กับครอบครัว และใส่ชุดดำเพื่อไว้อาลัยจำนวนทั้งหมด สาม วันค่ะ และล่าสุดต้องกราบหัวใจแม่น้ำหนึ่งค่ะ หลังไม่ทอดทิ้ง เข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิต หลังสูญเสียแก้วตาดวงใจ เหตุกราดยิงที่หนองบัวลำพูค่ะ วันนี้หนูและทนายโนบีได้เดินทางไปลงพื้นที่ มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับผู้ประสบเหตุที่หนองบัวลำพูแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครอบครัว รอมอบอีก สิบสาม ครอบครัวค่ะ เนื่องจากเดินทางไปอีกฝั่งค่อนข้างยาก มีรถเป็นจำนวนมาก ทางทีมงานเลยขออนุญาตมารอพักเพื่อรอสัญญาการเข้ามอบเงินค่ะในส่วนที่เหลือต้องขออภัยหากเดินทางเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมประการใด แต่ทางเราก็มีการประสานให้เจ้าหน้าที่พาเราลงพื้นที่ มิได้เข้าไปโดยลำพัง เพจพิรดาบุญนี้บารมีปู่ขอเป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต และขอเป็นส่วนหนึ่งในการเยียวยาของครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทย news ออนไลน์ด้วยค่ะ